สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่น Quillen กันอีกแล้วนะครับ อีกเช่นเคยครับ คราวนี้มาพร้อมกับ skin วิกอาร์มด้วยนะครับ สุดเท่ครับ สีม่วงนะครับผม สีม่วงเหมาะกับการตุ๋ยหลังเลยนะครับ เป็นพวก <laughs> ตุยหลังครับ ชอบตุยหลังครับ ฟันหลังแล้วคลิ 100% นะครับ นี่ครับ ต้องตีข้างหลัง ฟันคลิก็ต้องตีข้างหลังครับ เราคลิ355 355 321 นี่ครับ ตีคลิครับ ต้องตีข้างหลังครับ คิวเลนต้องตีข้างหลังอย่างนี้ครับ ตีข้างหลังแล้วฟันไป skill หนึ่งนี่ได้ buff มาครับ แรงมากๆ นี่ครับ ป๊าบ สำคัญเลย skill หนึ่งครับ skill หนึ่งนี่เป็น skill ที่ไว้ฆ่าเลยนะครับ โอเค ไปครับ ตรงกลางทำอะไรกันอยู่ วิกเตอร์ ฟาร์มกันก่อนครับ ไปครับ ฟาร์มครับ โอเค แท็กกลางไหม มี creep ให้แท็กไหม มี creep ไหม แท็กหน่อย โอเค ให้ mage ไป ให้ mage ไป เดี๋ยวมาว่าเรา โอเค นึกว่ามีคนซุ่มอยู่ในพุ่มไม้นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ซุ่มอยู่นี่แย่เลยครับ ปั๊บ ที โอเค ด้านล่างเอาแล้วครับ ด้านล่างทำอะไรกันครับ 2 คน ได้แล้วครับ first blood โอเค เยี่ยมมากครับเพื่อน เซนิสอยู่ตรงกลางครับ ทำยังไง ไปเคลียร์ creep กลางให้เพื่อนเขาหน่อย เคลียร์ creep กลางหน่อย แท็กกลางหน่อย ขอแท็กกลางหน่อย ปั๊บ โอเค ไปกันต่อ ไปครับ ไปที่ด้านบนครับ เลนบน เลนบนของเรา ยังไงครับ เคคีกันต่อไม่มีอะไรเฮ้ยเซนิตมาครับเซนิตครับระวังพุ่มไม้ครับเพื่อนไป ฟาร์มกันต่อดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเพื่อนตีมังกร เพื่อนตีมังกรไหม เฮ้ยตรงกลางมีอะไรครับตรงกลางมีเรื่องไหม ไม่มีมีไหมไม่มีครับมาช่วยตีมังกรก่อนครับ โรมเรียกแล้วโรมเรียกแล้วป่าทำไมไม่มาตีมังกร ขอกำลังสนับสนุนหน่อยนี่แน่กดไป พานิช ไปครับเอ้ยทันไหม รู้ทัน รู้ทันครับ ไฮเตะฝั่งตรงข้ามไม่รู้ทันนะครับผม นะครับ ยังไงยังไงข้างบนนี่ยังไง ข้างบนนี่ยังไง ข้างบนยังไง ยังไงครับเอาไหม เอาไหม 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 มาแล้วมาแล้วเอาเลยครับเอาแล้วเอาแล้วได้ไหมได้ไหม ได้ไหม รอดครับรอดไหม รอดรอดเฉย รอดครับเลยนิดเดียวเกือบตายครับถ้าเราอ้อมแบงหลังนี่น่าจะได้ครับ โอเคพุทกาลีมาครับกาลีใช้อันติ เคลียร์คีปไปเลยครับโอ้โห ไม่เป็นไรมาตีกิ้งก่าดีกว่า มาตีกาลีนี่แหละนี่แหละนี่แหละไม่เอาไม่เอายึกยักยึกยักลังเลครับตัดสินใจผิดพลาดครับใหม่ โอ้ยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนเยอะครับเยอะแล้วเยอะแล้วถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน โดนแล้วนะ ไม่ ไฮเตะมารู้ทันครับ ไฮเตะมารู้ทัน ยังไงเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้ไปดีกว่า ฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนไปบวกกันนะครับผม ฟาร์มกันก่อนครับถ้าไม่แน่ใจจริงๆถ้าไม่ชัวร์จริงๆอย่าไปบวกกันนะจ๊ะ โอเค โอเคมาฟาร์ม buff ฟ้าต่อครับแต่ที่จริงแล้วคิวเลนนี่ไม่ต้องใช้ buff ฟ้าครับยก buff ฟ้าให้เพื่อนได้เลย ยังไง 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 ไม่มี ยังไงยังไงเกือบเกือบเกือบโอ้โห เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพวก โอ้โหแรงเกิน แรงมาก แรงมาก ขอให้ฟาร์มต่อก่อนดีกว่าไปเพิ่มเลือด โอเคเพิ่มเลือดมาแล้วปั๊บ หมาจะเพิ่มเลือดให้เราครับแต่เราเพิ่มเลือดเองได้ <laughs> สุดยอดครับ เพน่านี่เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ roam แล้วเพิ่มเลือดให้เรานะครับ ยืนเลนข้างนี่สบายมากเลยท่านดีๆหน่อยนี่ ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวครับเฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์นี่เนี่ยปาดหนังไปหน่อยครับตุยหลังไปนิดนึง ตุยหลังไปสักหน่อยมาฟาร์มกันต่อครับยังไง ยังไงเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ รอตีก่อน เราก็ตีก่อนเอ้ยจะไปไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นเซนิตเลือดน้อยครับนึกว่าจะอยู่ตรงนั้นไม่อยู่ครับมาฟาร์มกันต่อดีกว่า อย่าเพิ่งบวก ป่ายังไม่มีสกอร์อะไรนะครับ0-0-0ครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นๆกันก่อนเฮ้ยตรงกลางบวกกันแล้วครับ บวกกันแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนนี่ไงได้หนึ่งได้หนึ่งอีกสองไม่ยอมกลับบ้านเฮ้ยไซนิดมาถอยก่อนถอยก่อน ได้ไปสองครับ ไม่ยอมกลับบ้านครับ ไปดูข้างบนนี้ไปเคลียร์ข้างบนนี้ เคลียร์ข้างบนหน่อยโอเคที่จริงปล่อยให้เพื่อนเคลียร์ได้ครับไม่ต้องมาเคลียร์เอง โอเค นะครับ ป่า มาฟาร์มกันต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไซนิดต้องมาเคลียร์คลิปกลางให้เพื่อน เคลียร์คลิปกลางให้เพื่อนก่อนครับ ปั๊บ โอเคไป ช่วยคิวกอสสิ ช่วยคิวกอสสิ ไปครับมวยบอกให้ไปช่วยคิวกอสเซนิสซ่าครับเซนิสซ่าเหลือเกินซ่าเหลือเกินนี่แน่โดนไปครับ โดนไปครับเตะ ไม่เอาดีกว่าตีนกดีกว่าใจเย็นไม่หิวครับไม่ไปกินในป้อมนะครับ กินข้างนอกดีกว่าไม่กินในร้าน ให้ซื้อกลับไปกินบ้านนะครับ โอ้ช่วงนี้มันสถานการณ์โควิด นี่แน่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 เนี่ยโอ้โหรอดไปได้ครับรอดไปได้โอ้โหรอดไปได้ ระวังตัวไว้เถอะเฮ้ยเลือดน้อย ยังไงโอ้ยเยอะเยอะโอ้ตายไปแล้วครับคิวกอสตายไปแล้ว โอ้คิวกอสไม่รอดครับ มาตีหิงกาก่อน ตีหิงกาก่อน เนาะ มายังไงยังไง ยังไง ยังไงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเข้าป้อมแล้วครับเข้าป้อมแล้วก็จัดการเลยครับจัดการครับจัดการครับนี่นี่แน่ไม่รอดครับไอริไม่รอดครับโอ้ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหกาลีกาลีโอ้กาลีเปิดอันติแล้ว ไม่รอดครับ เราไม่รอดเกือบตายโอ้โหไปครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นครับ เก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดก่อนแล้วไปใหม่ ฮิวครับฮิวเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วเป็นไง ฮิวแรงมากครับนี่แน่นี่แน่ โอ้โหพันหลังครับพันหลัง ป๊าบโอเคไป ตรงกลางครับมวยเรียกตรงกลางครับให้โจมตีเซนิสครับ แต่เราไม่ไปครับ เราขอป้อมนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับป้อมนี้ปล่อยให้ลูกน้องไปตี ปล่อยลูกน้องไปจัดการ ลูกน้องคีปไปจัดการก็พังละพังไปแล้วครับสุดยอดอ้าวยังไงยังไง ยังไง ยังไงเอ้ยมันแข็ง มันแข็ง ปั๊บอุ้ยไม่โดนอีกทีนึงก็ตายแล้วโอ้โห เอ้ยพลาดเองเราพลาดเองโอ้โหพลาดเองเหมือนกันได้สองโอ้โหเอาคิวก็จัดการให้ครับอันนี้โง่เองครับอันนี้ โทษใครไม่ได้ครับ จังหวะไม่ดีเองครับมือลื่นครับโทษมือลื่นโทษจอยลื่นครับโทษโทรศัพท์ลื่น โอ้โหโทษนู่นโทษนี่ไปหมดเลยครับโอ้โห อีกนิดเดียว ไม่น่า นะครับ ไม่เป็นไรครับมาลุยกันต่อครับใจเย็นๆตรงกลางนี่บวกกันแล้วบวกกันแล้วลิกเตอร์สู้ไม่ได้โอเคไปครับ ไป เฮ้ยด้านขวาจะทำอะไร ด้านขวาจะทำอะไรน่าจะพังนะ ปล่อยไปดีกว่าปล่อยป้อมไป พังแน่นอน โอเคไปป่ากันต่อฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อครับ มาก็ตีมังกรกันอยู่เรามาช่วยตีปั๊บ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 นี่เป็นชื่อเรา โผล่ขึ้นมาครับไอริไอริครับไอริชะตาขาดไหมชะตาขาดไหมชะตาขาดไหมไม่ขาดโอเคหนีไปได้ครับไอริ ไอริหนีไปได้ครับเรามาป่ากันต่อมาฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อครับ บับแดงมาครับตีข้างหลังครับ 2,000 ไปกันต่อ ปึ๊บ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  มวยซุ่มอยู่ครับมวย เราไปฟาร์มกันต่อ แม่ไม่ฟาร์มนี่อาจจะเตะเรียบร้อยโดนมวยจัดการแล้วโอ้โห สุดยอดครับโดนไถเข้าป้อมเรียบร้อย ไปฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อครับแหม โอ้โหแรงมาก ไปครับปึ๊บ นี่แน่ นี่แน่ เอ้าลิกเตอร์ทำอะไรลิกเตอร์ทำอะไรลิกเตอร์ทำอะไรลิกเตอร์ชะตาขาดชะตาขาดแล้วครับอีกตัวหนึ่ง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 กาลีนี่แก้แค้นคืนให้สำเร็จเรียบร้อยไปครับ เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับนี่แน่ปั๊บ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  ปั๊บ นี่แน่ ปุ๊บปุ๊บโอเค ป้อมบนน่าจะได้ครับ ป้อมบนน่าจะได้แต่ตรงกลางทำอะไรกัน ไป ช่วยตีป้อมสิ ป่าตีป้อมแตกแน่นอนป้อมนี้แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วไปครับกลับ ครับ ไปช่วยตีตรงกลางต่อ ไอเตะมาไอเตะมายังไง ยังไง ไว้ก่อนครับ ไว้ก่อนครับ ไป ฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อปั๊บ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  ปั๊บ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 นี่เนี่ย ฟาร์มกันต่อ แตกกลางหน่อยครับ เมจไม่ยอมมาเคลียร์กลางเลย โอ้ด้านขวาด้านขวา เราไปรวมกลุ่มกันแล้วรวมกลุ่มรวมกลุ่ม เพื่อนบอกให้รวมกลุ่มนี่ครับนี่ครับสองตัวอยู่นี้ทีเดียวสองตัวเลยครับโอ้โหจัดไปจัดไปอีกตัวหนึ่งเอาไม่กลับบ้านนี่แน่เรียบร้อยครับโดนไปสองครับเก็บสองไม่ได้ครับ สองไม่ได้จะเอาอันนี้เอาโดนเตาใจนี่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  ไปเก็บฟ้าต่อครับ ปึ๊บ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 นี่ ทางซ้ายโดนหลอยป้อมไปแล้ว ยังไง โอ้ตั้ง นี่ครับนิดเดียว โดนป้อมยิงครับต้องรีบถอยออกมาก่อน นี่กลับดีกว่า ไปตีคองดีกว่าไหม ไปตีคองกันดีกว่าไหม นี่ครับฮิวเลือดก่อนแล้วค่อยไปตีคองปั๊บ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 นี่ครับ 2,000 1,800นี่แน่นี่แน่นี่ครับตุยหลังตุยหลังแป๊บเดียวเกินครึ่งหลอดแล้วโอ้โหคิวก๊อตก็ไม่ช่วยคิวก๊อตก็ไม่ช่วยคิวก๊อตก็ไม่ช่วยนี่ครับตีคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมาแล้วไม่ทันแล้วนี่แน่ โอ้โห นี่แน่ตีคนเดียวก็ได้เป็นไง <laughs> ตีมังกรคนเดียวก็ได้ครับคิวเลนสุดยอดครับ ยอดของความแรง โอเค มาตีกันต่อ โอเคฟาร์มกันต่อฟาร์มกันให้ได้ของครบ ของครบหรือยังน่าจะครบแล้วครบแล้วครับครบแล้วมี เกราะเกิดแล้วปล่อยด้านซ้ายเลยครับมังกร ปล่อย ไกลๆโอเคไปครับตรงกลางมีอะไรกัน ปึ๊บอย่าเพิ่งเอา buff ฟ้าก่อนปึ๊บ โอเคไปสมทบทุนกับเพื่อนครับสมทบทุน ยังไงไปเคลียร์ creep ขวาก่อนครับไม่มีใครเคลียร์ creep เลย ไม่มีใครเคลียร์ creep เลย โอ้โหตีนกก่อนครับนกก็จำเป็นมาก ปึ๊บปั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 ๊บ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยตรงกลางบวกกันแล้วตรงกลางเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไหม เรียบโอ้โหเราเรียบร้อยเราแต่เรา มาครับนี่แน่เรียบร้อยเป็นไง เป็นไงโอ้โห ป้า เราชอบ มาสุดท้ายมาที่หลังครับป่าต้องมาที่หลังมาคอยเก็บศพนะครับ มาคอยเก็บศพเพื่อนนะครับ เอายังไงเอาลิกเตอร์ซ่าลิกเตอร์ซ่าลิกเตอร์ซ่า เสร็จไปแล้วหนึ่ง โอเคเอาตัว นี่ไปอีกตัวครับนี่ไอริลงไปอีกตัวหนึ่ง นี่เนี่ยกาลีกาลีตายไหมไม่ตายโอ้โหรอดไปได้ครับ โอเค creep ให้มังกรไปก่อนโอเคมาไปจัดการไอริ โอ้โห เพื่อนตีป้อมเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ทันได้คิวครับเรียบร้อยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้อย่างมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I will stop at nothing.